แบบใส่กับชุดไทยแล้วสวยมากเลยค่ะ กระแสอเจ้ากำลังมาลองสั่งมาติดกันได้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เข้ากับชุดไทยมากๆ มีทั้งต่างหู มีทั้งที่ติดผมเยอะแยะเลยค่ะ ชุดนี้เป็นชุดดินปั้นไทยนะคะ จากร้านไอดินไทยค่ะ อันนี้เป็นต่างหูกุหลาบนะคะ งานเขาละเอียดมากเลย พอดีหนูไม่ได้เจาะหูค่ะเลยสั่งแบบหนีบมาค่ะ สวย กุหลาบ ส่วนอันนี้เป็นมะลิ สีขาว อืม สวยสวยค่ะ อันนี้เป็นกิ๊บค่ะ กุหลาบสีขาว เลือกสีขาวว่าใส่ได้กับทุกสีค่ะ สวย อืม กิ๊บเลย มันจะมีดอกไม้หลายชนิดให้เลือกนะคะ ลองไปดูตามพิกัดได้นะคะ แน่นมาก สีแน่นค่ะ สวย ส่วนร้านนี้จะเป็นของ บี ซี Pen นะคะ สีก็จะดูสดใสขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นกิ๊บติดผมลีลาวดีค่ะ น้องน่ารักมาก อันนี้จะเล็กหน่อย กิ๊บเล็ก ปุ๊บปุ๊บ นี่เป็นยางรัดผมกุหลาบค่ะ สีหวานสดใสมาก อืมพุ่งเลยสวย แล้วก็อันนี้เป็นกิ๊บติดผมกุหลาบสามสีค่ะ นี่ เป็นแบบยาว มีอุบะด้วยนะคะ ใส่แล้วสวยเลย นี่ค่ะ พิกัดจะบอกข้างล่างนะคะ มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ